สวัสดีครับผมธงไทยออนทัวร์ครับ สวัสดี เช้าวันหยุดครับผม นี่สิ่ง สวยๆงามๆครับผมวันนี้เช้า วันนี้เดินมาจะไปเซเว่นอีเลฟเว่นครับผม ไปทำอะไรนะครับ <laughs> ไหนครับผม มาจ่ายค่าปรับครับผม ขับรถเร็วเกินอัตรา ของไต้หวันครับผม กำหนดไว้ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมขับเลยไปครับผมเลยไป85 <laughs> โดนปรับอยู่ 1,800 บาทครับผม อ๋อนี่ตอนนี้ไปเที่ยวบ้าน ป่าคมครับภาคตะวันออก นี่ยังตอนถ่ายนั้นเวลา6:43ครับผม <laughs> ขับเพลินเลยไม่ได้ดูว่ามีกล้องไม่มีกล้องครับผม ไม่เป็นไรครับผมเราทำผิดกฎเราก็ต้องไปจ่ายค่าปรับ ไปธรรมดาครับผมเนาะ ก็ต้องอยู่บ้านเขาก็ต้อง ทำตามระเบียบเขานะครับผมจะฝืนก็ไม่ได้ต้องจ่ายนะครับ แล้วแม่เกินที่23ด้วย ถ้าเราไม่จ่ายหรือไงแล้วมันมีผลต่อการ เข้าออกประเทศนะครับผมภาษีพวกนี้ มันมีผลต่อเรา การเข้าออกประเทศนะครับเพราะคอมพิวเตอร์มันเช็คได้หมด <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปจ่ายที่เซเว่นด้วยกัน ไม่เป็นไรครับเราก็ถือว่าเป็นการช่วยบริจาค ช่วยบำรุงถนนหนทางให้ไต้หวันนะ ไม่คิดอะไรมากครับผม ช่วยบำรุงไอ้ประเทศของเขาด้วยบริจาคไป โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปเจอที่ เซเว่นอีกทีนึง ครับผมนี่ นกเอี้ยงครับผมนี่พอเราเดินมาเจอนกเอี้ยงพอดีเลย 你好你好你好อ๋อ你好อ๋อสวัสดีครับ โอ้สวัสดีเป็นด้วยครับผม你好อ๋อ พูดไม่ได้แต่ว่ามีมารยาทครับผมสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับบอย你好你好อ๋อ你好你好อ๋อเก่งครับผม你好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 อ๋อ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับนี่จ่ายเรียบร้อยแล้วครับผม 1,800ครับผม แล้วค่าเอกสารอีก3 บาท ครับเซเว่นโอ้โหสุดยอดเลยครับผมบริการถูกใจไวมากแป๊บเดียว <laughs> จ่ายแล้วครับผมค่าธรรมเนียม บริจาคให้รัฐบาลไต้หวันครับผม 1,800 บาท โอ้ข้างๆข้างหน้านี่ก็ขายพวก ร้านขาย เนี่ยที่ตั้งแคมป์พักแรมครับผมนี่ อุปกรณ์ตั้งแคมป์โอ้หลายอย่างเลย เดี๋ยวหลังเดินไปเที่ยวข้างในครับผมวันหลังไปเที่ยวพาเที่ยวไปซื้อตั้งแคมป์กัน เห็นไหมครับธงไทยออนทัวร์พา มาชม การบริจาคเงินนะบริจาคให้รัฐบาลไต้หวันครับผม <laughs> เห็นนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย